ก็ต้องถอย
สวัสดีนะครับ
ออกมา
FC นะครับสวัสดีครับผม
ไกลๆตอนนี้เพิ่นเป็นแฟ
ก็ทักทายกันโอ้โหวันนี้ก็เข้มกันทีเดียวนะครับ
น คน อื่น จำใส่
มี
สมอง
มาตรวจนะครับ
เอาไว้ แม้น้ำตา
ตรวจแถวนะครับ
สิลาย ก็ต้องเอะใจยามคิดฮอดเขา แม้น้ำตา สิไหล ก็ต้องบอกใจ ว่าเพิ่น บ่แม่นผู้สาวเฮา แล้ว
นี่คือ บรรยากาศนะครับเนาะ
ขออนุญาตอีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับรบกวนจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับขออนุญาต check sound ครับ3 4 3 4เช็คทดสอบทดสอบ3 4เช็คเช็คทดสอบ
สำหรับทางเข้านะครับทางเข้าทางออกมีอยู่3จุดด้านหลังเส้นหนึ่งทางออกมี2เส้นครับฝั่งซ้ายขวาทางเข้า
ไปอยู่ใส่ละแฟนอาย คอยนักจังหัวใจตาย ผู้รักกับพวงควายอายเคล็ดลับความไปไปหาทางหน่อย จะพาพาไปเลือที่พึ่งเอิ้นใส่ก็ดึกเพื่อรอป่าที่หาเจ็บเจ็บ สาวในบ้านมาส่งดอนานไปพักพระบาทยังไม่เห็นพอนักบ้าไอ้ผู้คอยไปไม่จ่อยปานผู้เอ็ดลงตกเขาสังคมไปลงลงจะได้อยู่ใส่นอเจ้าไอ้ทนเอาแต่ร้อนมือไกลหน้าคนนี้เคยสบตากะยังมาประโยชน์น้ำตาหงใส่แก้มสันทละเขาใส่ใจ รักในห้องยังอยู่ที่ไหนน้องคนรักเราสืบถามเรื่องข่าวคราวคนใกล้ไกลก็ได้แล้วเหลือเพียงที่พึ่งคือหมอหนึ่งพอได้เออเนี่ยสุดท้ายไอ้หมดปังแล้วที่จะรับเจ้ากลับคืนมา เหมือนปันกับตาก็แค่มีปาฏิหาริย์พี่จะส่งสัญญา นสะกิดใจให้เธอรู้ มีชายคนหนึ่งยังเพื่อฟันร้อนสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมาหานักแปรเพราะมาแก่
เอาครีมนวดไหมครีมนวดอ่ะ
โต ตรงหน้าใส่หม้อแดงอายเกิดถึงเจ้าก้อนมอนนกกระนาเล่นเป็นอ่อนหลับดังนอนตอนยามเย็นอยู่ใส่ลาเป็นไอคิดเท่าไรอายคิดหัวหมอเจ้าจังเป็นก่อนจะอายกายคำเอง
นะครับบรรยากาศนะครับวันนี้
คิดฮอดเจ้าหลายๆหักแปรตายหักแห้งแห้งอยู่ใส่น้อคำเองไอ้คนเงา ยังเฝ้ารอ บัดเดินกันละหัวสอไทยบัดเดินกันละหัวสอไทยแต่ทางหัวใจอายบ่เริ่มตำแหน่งงานความหักของแม่ก็ยังมีให้เจ้าคือเขาบอกเป็นไปอายแต่ใส่บ่ได้หาสมัครน้ำน้ำมาเจ้าอะไรยินมองมามีคนรอนั่นคืออาย นั่นคือ อาย
นะครับขอเก้าอี้ให้นางรำนะครับ เก้าอี้นางรำ ครับผมขออนุญาตนะครับ รบกวนคณะกรรมการนะครับ ขอเก้าอี้ให้นางรำนะครับ ประมาณ12ตัวนะครับ12ตัว วันนี้เราจะมา รำวงย้อนยุคกันนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้น้องๆนางรำพร้อมแล้วนะครับ คุณอาสวรรค์ไลน์สวัสดีค่ะ จับมือซาบาทครับจับมือซาบาท <laughs> งามบองามบอ
อา อา นี่นะครับบรรยากาศนะครับโอ้โฮนี่นะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง กำลังเตรียมนะครับเตรียม บ้านลูกสาวผมพี่ภูมิงามแท้
เขาบอกเขาเก้าอี้อะ เก้าอี้
นั่งถ่ายนะนั่งถ่าย
อ้าว อ๋อเขาจะไปนั่งอย่างงั้นเลยเหรอ โอ้นั่งกันอย่างงั้นเลยไฟดูดเลย เออ โอ้โฮ
รอสักครู่นะครับลูกๆเดี๋ยว คุณพี่เขาจะเอาเก้าอี้มาให้นะครับ
อ่า ฮะ
โอเคนะครับ
โอ้จองหน้าเวทีเลยเหรอโอ้โห
ช่วงรอนะครับช่วงรอตอนนี้นะครับ
ไม่ไหวแล้ว เออ
มาแล้ว4-5 ตัว ช่วงแรกก็จะเป็นการรำถวายครูบาอาจารย์นะครับรำถวาย นะครับองค์ปู่นะครับ ปาริจิตนาคราชนะครับวันนี้นะครับ ปาริจิตนาคราชนะครับ
ก่อนเห็นแต่
ลูกหลาน ทีมงานก็ได้มาครับกับสักการะบูชานะครับเมื่อนี้นะครับ
ให้โอให้เทคโอ้โห เนาะสมัยนี้ย้อน โอ้ย้อนยุคไฮเทคเหรอโอเค
อืม
โอ้
อืม
นั่งรอตรงนี้นะมาเหมาหนูด้วย
อ๋อ
เหมานุด้วยนะ รอบละเท่าไหร่นุน่ะ
ครับผม
บัตรของนุในรอบละเท่าไหร่
บัตรเดียวพอค่ะ
อีสานบ้านเฮาละ
อ่า
อาจารย์นะครับ ลูกๆนะครับ
เต้นกว่าเพื่อนนะ
เรามาร่วมกันนะครับ
สาปาน เราจะตื่นเต้นกว่าเพื่อนๆเลยนะ
รำถวายครูบาอาจารย์ถวายองค์ปู่
ตื่นเต้นยังไงเหรอ
นะครับ
เฮ้ยอยากไปเต้นไง
อ๋อเหรอโอ้โหขนาดนั้นเชียวเหรอ
ปาริจิตนาคราชวันนี้
โอ้ เนี่ยมา
โอ้โห
นะครับ
จองจะเต้นแล้วเนี่ย
เหรอ
โอ้โห
นี่โอ้โหเป็นไง
อ่ะพี่แดงไม่เต้นเหรอ
ไม่หรอก
โอ้โห
ผมปีนแต่ต้นยาง
เหรอ
ครับผมนะครับ
นึกว่าจะรูดเช้านะพี่แดงอ่ะ
โอ้โหรูดเสาเลยเหรอโอ้โห
นึกว่าพี่แดงจองเสา
อันดับแรกครับถวายครู
อ่า
องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ตามด้วยการเปิดงานครับจากคณะกรรมการทุกท่านนะครับ
โอ้นี่มายังไงเนี่ยโอ้มาโอ้คู่ได้คู่แล้วเว้ยได้คู่แล้ว ได้คู่แล้วงานนี้นะครับโอ้โห
หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดชนะ ห้องยามฟ้าห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขากำเหมือนหมอลำพากันมวน
นี่คือบรรยากาศนะครับ FC
เมฆกำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมูยาดินแก่ผู้คนแลเขียวตระการควายคุยเสร็จจากงานเล็บยาหอดตามภูตื่นเช้าตรู่รีบออกมาเร่งรถไถ รีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานมนเอาหน้าสู่ฟ้าฝน เฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวนเอ้ย มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา ผักเม็กผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งมานาฝนตกมามีของกิน